สวัสดีครับสำหรับ การทำงาน SketchUp ออนไลน์เนาะบนเว็บ นะครับใน ขั้นที่ต่อเนื่องจากขั้นพื้นฐานนะครับ จะเป็นการใช้เครื่องมือซึ่ง เป็นเรียกว่าเป็นการสร้างความละเอียดนะครับ แล้วก็การทำงานให้สมบูรณ์ครบถ้วนนะครับ แล้วก็การ ทำงานในเครื่องมือช่วยเหลืออื่นๆนะครับก่อนอื่นเนี่ยถ้าเผื่อเรายังใช้ SketchUp ออนไลน์นะครับในตัวเดิมที่เข้านะครับ มันจะใช้เครื่องมือบางตัวไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยน ตัวของ SketchUp นะครับเวอร์ชันของ SketchUp ออนไลน์นิดหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราอาจจะต้องเซฟตัวงานเดิมที่เราทำไว้ออกมาก่อนนะครับ สำหรับตัว SketchUp ออนไลน์วิธีการเซฟก็คือไปที่ตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็น แถบสามขีดตัวนี้เขาเรียกตัวไฟล์นะครับ แล้วมาที่ตัวดาวน์โหลดนะครับ Export มันจะเป็นการเอาไฟล์ชนิดอื่นออกมานะครับ ก็ถ้าทำพวกงาน VR งานขึ้น 3D ต่อ แล้วก็จะเป็นไฟล์พวกนี้นะครับ พวก FBX นะครับ OBJ พวกนี้นะครับ พวก 3DS อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้เราจะออกมาเป็นไฟล์ SketchUp นะครับ ปกติ นะครับ เราก็ไปที่ดาวน์โหลดเนาะนะครับ ไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็ SketchUp ตัวนี้นะครับ ปึ๊บเราสามารถเลือกเวอร์ชันได้นะครับว่า เราจะออกมาเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ ถ้าเผื่อในเครื่องเราซื้อ ตัวโปรแกรม license ปัจจุบันน่าจะเป็นเวอร์ชัน 2021 นะครับ เราก็โหลดไม่ได้ แต่ถ้าเครื่องที่ในออฟฟิศ นะครับ ในห้องทำงาน นะครับของเราเป็นเวอร์ชันเก่ากว่านะครับ เราก็ต้องโหลดเวอร์ชันที่ต่ำลงมานะครับ SketchUp เวอร์ชันเก่าจะไม่สามารถเปิดตัวไฟล์เวอร์ชันใหม่ได้นะครับ ถ้าเราทำงานบนเวอร์ชัน เอาไฟล์เวอร์ชัน 2021 มาแล้วมาเปิดโปรแกรมที่เครื่องเป็น 2018 เนี่ยนะครับ จะเปิดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อแนะนำสำหรับการ โหลดนะครับตัวเวอร์ชันของ SketchUp ออกมาก็แนะนำให้โหลดเวอร์ชันต่ำสุดนะครับออกมา มันจะได้สามารถไปใช้งาน บนโปรแกรมในทุกเวอร์ชันนะครับ รวมถึงเอาไป Import เข้าตัวเว็บได้หมดเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ปึ๊บนะเราก็ได้ตัวไฟล์ที่เป็นชื่อเราตั้งด้วยออกมาเป็นไฟล์ skp นะครับ ถามว่าอยู่ที่ไหนก็จะอยู่ในตัวดาวน์โหลดปกตินะครับโฟลเดอร์ดาวน์โหลด นะครับปกติแล้วก็ไปออกมาซะนะครับโอเค ทีนี้วิธีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปตัว เวอร์ชัน เขาเรียกเป็นเวอร์ชัน Pro นะครับ จริงๆคือเวอร์ชันที่เป็น Education นะครับ Education Version ซึ่งมันจะปลดล็อกฟังก์ชันเกือบได้ทั้งหมดนะครับ เทียบเคียงกันได้กับเวอร์ชัน Pro นะครับ ก็คือไปเปิดเว็บ SketchUp ออนไลน์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเปิดทิ้งค้างไว้ก็ได้เพราะมันแยก Account กันนะครับ แล้วก็มาที่ตัว Plan and Pricing ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตัว Primary and Secondary School นะครับ ตัวนี้นะครับ Secondary นะครับ วันนี้มันจะมีตัว SketchUp for School อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะเปิดตัว เรียกว่าฟังก์ชันที่ทำงานนะครับ ได้เกือบหมดเลย นะครับ รวมถึงสามารถที่จะ store ไฟล์บนพวก Microsoft Drive Google Drive ได้หมดด้วยนะครับ เป็นเว็บนะครับ เป็นเว็บนะครับ แล้วกด get start นะครับ แล้วตัวนี้นะครับปุ๊บขนาดตรงนี้แล้วก็ get start นะครับ มันใช้ถ้าเรามี account ที่เป็น G Suite นะครับ หรือว่าเป็น Microsoft Education นะครับ งั้นตัว account ของมช.นะครับ ที่เป็นอีเมลของมช.มันเป็น Microsoft Education นะครับ มันลิงก์กับ 360 Education เนาะสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ก็กด get start นะครับ ก็บอกว่า am อะไรนะครับ student ก็ใส่ไปนะครับ educator นะครับก็ใส่ไปนะครับผม student ก็ได้ผมลอง test student แล้ว นะครับ confirm มันนี่ไปนะครับ ตึ๊ดตึ๊ด launch นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ในเวอร์ชันตัวนี้เนี่ยตราบใดที่เรายังมี Account ของมช.อยู่ นะครับ เราก็สามารถเข้ามาใช้งานได้ตลอดเวลา นะครับ ข้อดีก็คือในเวอร์ชันเดิมเนี่ยนะครับ มันจะมีให้ sign in นะครับ นี่แล้วก็ sign in with Microsoft นะครับ จริงถ้าเป็นเมื่อก่อนของรุ่นพี่เราผมก็จะได้มา sign in with Google นะครับ แต่เนื่องจากว่าปลายปีนี้มช.จะ ตัด นะครับสิทธิ์ของ Google ไปละนะครับเพราะเราก็จะใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ใช้ Account มช.นะครับพอดีผมเคยมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะจำไว้เนาะ แต่ถ้าเราไม่มีแล้วก็กด use another account แล้วก็พิมพ์เป็น account มช.ก็คือตัว @cmu.ac.th นะครับ มันก็เป็นของมช.นะครับ แล้วก็ password ปกตินะครับ ใส่ in เข้าไปนะครับ เติม stay ไหมก็โอเค no นะครับ ถ้าไม่ใช่เครื่อง ประจำตัวเราเราก็ no นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องประจำตัวเราจะ yes เลยก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องส่วนตัวบุคคล นะครับ โอเคมันจะบอกว่า welcome to เนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับ นะ ผมก็ start model นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ไปตั้งอย่างแรกคือ หน่วยก่อนเนาะนะครับ ตั้งหน่วยก่อนนะครับปึ๊บเป็นเมตรนะเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวถ้าใครไม่ถนัดหน้านี้เพราะมันเป็นตัวแปลนนะครับ ถ้าไม่ถนัดการตั้งที่ แปลนเนาะเราก็โอ้โทษโทษนะครับ เดี๋ยวผมพยก่อนว่าถ้าเปิดไว้เยอะมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ นี่คือตัว Sketch Up Education นะครับ เดี๋ยวเราจะไป new แล้วก็ นะครับ ให้มันเป็น template นะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็หน่วยเป็นเมตรเรียบร้อยนะครับ ข้อดีของ SketchUp เวอร์ชันนี้นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ นิดหนึ่งก็คือว่ามันสามารถที่จะ อันเดิมอย่างตอนที่เราทำตัว อะไรนะครับ ตัว scene เนาะนะครับ เดี๋ยวตั้งค่า scene ไว้นะครับ ไม่ใช่ scene ไอตัวสไตล์ตัวทีสไตล์ไว้นะครับจำได้ไหมครับ อย่างผมตั้งสไตล์ตัวนี้นะครับไว้อะไรพวกนั้นนะครับ เนี่ย ปุ๊บมันจะไม่สามารถ edit ได้ เวลากดปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นว่าต้องอัปเกรดนะครับ แต่แบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถ edit ได้ละนะครับ ค่าต่างๆพวกนี้ ซึ่งเดี๋ยวใน บทเรียนก็จะมีวิธีการเซตค่าต่างๆ เพราะเราจำเป็นต้องใช้ตัวการเซตเหล่านี้ นะครับ ในการตั้งค่าต่างๆด้วยนะครับ โอเคนะครับ นี่คือวิธีการเปิด ตัว Sketch Up Education ขึ้นมา แล้วก็ใช้ตัวนี้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ import นะครับ ตัวไฟล์เราเข้ามาที่เราโหลดออกมานะครับ แล้วก็ ตัวที่เลือกที่ใช้ด้วยนะครับ